พ่นพ่อใหญ่ไล่งัวไปเลี้ยงยามมื้อแลง ว่าไปเลี้ยงแล้ว บรรยากาศช่วงเย็น ถืกแส่พ่อใหญ่เด้อ อีกี้เด้อ อย่าไปเห่าพ่อใหญ่เด้อ เอาแส่ไล่มันเรียกบาด้วยนั่น พ่อใหญ่แส่ตี แต่สวดๆ พุ่น งัวหลายเด้ ปีนี้งัวพ่อใหญ่หลายโตเด้ พุ่น เดี๋ยวคือเงียบแต่ว่าหั่น เงียบนอนหลับ คือเงียบไปไส เงียบนอนหลับติ เอ้า มีการสานไส้เป็นพร้อมหมดติเดี๋ยวนี้ โอ้ โอ้ สานไส้ก็เป็นจนว่าธรรมดาตัวนี้ ระวังเด้อ ระวังเด้อ น้ำตาล
นะ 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 สิไปไสก็ว่าไปแล้วบัด
น้ำตาล <laughs> ไอ้ไล่งัวไปกินหญ้า <laughs> หันหน้าหันหลังให้น้ำตาล ตั้งใจไปกินหญ้าดีๆ โอ้ กี้อย่าไปวนเด้อ
ย่านมันเหยียบท่อเขาแตกนี่
แม่นอยู่ จะไล่มันออกจากท่อนั่นล่ะ
ไปนะ นี่ท่อนี่ มันเขาว่าผมดินเต็มเนี่ย
เออ แม่นอยู่
ย่านมันเหยียบท่อประปาเขาแตก
แตกก็งานเขาลดแล้ว
เหลือเงิน 300 แล้ว
ไปกินหญ้าไปพ่นอีกไปละ
เอาไป
มันมีหญ้าหลาย <laughs> คอนกันกินหญ้าอยู่หม่องเดียว
ไปมา
ปีนี้น้ำฝายก็หลาย ก็ปล่อยงัวออกมาเลี้ยงยามมื้อแลง ไปเว้นเลี้ยงอยู่ในสวน วันนี้เลี้ยงออกมากินทางอื่นนำ อย่าไปกวนงัวพ่อใหญ่เด้
มื้ออื่นไปยามใส่ก่อน มันถึงปูเดี๋ยวจะไปปน จะไปเอามาปนมา
พ่อใหญ่ออดบอกมาเลี้ยงแต่มื้อนี้คือมิดแต่
ไปทางไหนบ่
แต่เก่าคือพ่อว่าอยู่แถวนี้สนอก ไปแล้ว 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 โอ้ ไปจอดพ่นติ ว่าแต่ปล่อยออกมาเลี้ยงยามมื้อแลง เออ จังว่ามื้อนี้บ่เห็นออกมาเพ่นพ่านสนอก มื้อนี้บ่เห็นพ่อใหญ่ออกมาเพ่นพ่าน บ่เห็นพ่อใหญ่หนึ่งมาเลี้ยงอีก เพราะว่าเพิ่นเคยมาเลี้ยงนำกันยามมื้อแลง ขอบคุณที่ชมคลิป